เอาละครับ สวัสดีครับทุกท่าน ที่ได้เราสู่เรื่องเล่าของ P Trick ในครั้งนี้นะครับ และข่าวนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของนางฟ้าปีกดำที่ช่วยทำให้ฝั่งสามกษัตริย์รบชนะในสงครามรวมประเทศ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้ว นางฟ้าปีกดำนั้นก็คือหญิงบริการดีๆนี่เอง แล้วเหตุใดทำไมหญิงบริการเหล่านี้ ถึงช่วยให้รบชนะสงครามครั้งนี้ได้คำตอบของมันก็อยู่ในเรื่องราวของผู้เธอที่ได้รับฟังนับจากนี้แหละครับ ในช่วงเวลาที่ฝั่งแลนคิงเริ่มยันการต่อสู้ของอาณาจักรโรเจอร์ได้ และเริ่มตีสวนกลับไปเรื่อยๆในพื้นที่ของตัวเอง แต่ทว่าก็มีสิ่งหนึ่งในเรื่องร้องเรียนของประชาชนที่ร้องเรียนมาถึงการต่อสู้ในสงครามครั้งนี้ ซึ่งเรื่องราวเหล่านั้นที่ค่อนข้างจะหดหู่สักหน่อยนั้นก็คือ พอตอนที่ฝั่งโรเจอร์มายึดพื้นที่ ทหารที่แตกแถวก็เริ่มเข้าไปปล้นสะดมและข่มขืนหญิงชาวบ้าน แต่พอฝั่งอาณาจักรแลนคิงกับเวเทอร์เข้ามาตีพื้นที่คืนได้ ก็มีทหารที่แตกแถวของฝั่งแลนคิงและเวเทอร์เข้ามาปล้นสะดมและข่มขืนหญิงชาวบ้านอีกเช่นเคย ซึ่งทางฝั่งแลนคิงและเวเทอร์นั้น ก็กลับจะเริ่มคิดนโยบายเพื่อการแก้ปัญหาณจุดจุดนี้ ซึ่งนโยบายที่คิดออกมาได้ในช่วงนั้นนั่นก็คือ การเพิ่มรางวัลให้กับทหารชั้นผู้น้อยที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงและมีความอันตรายสูง ส่วนเรื่องปัญหาการข่มขืนหญิงชาวบ้านนั้น ทางอาณาจักรแลนคิงจึงผุดไอเดียขึ้นมาว่า ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยง หรือทหารหน่วยที่ต้องไปทำภารกิจในพื้นที่อันตราย จะได้รับตั๋วนางฟ้าปีกดำ และทหารคนไหนที่มีตั๋วนางฟ้าปีกดำนี้ จะสามารถใช้สิทธิ์ตัวเองในการลาหยุดได้ทันที เพื่อที่จะไปสถานเริงรมย์ที่ทางกองทัพได้จัดหาให้ ซึ่งตั๋วหนึ่งใบนั้นก็จะสามารถใช้กับหญิงบริการได้หนึ่งคน และเมื่อนโยบายนี้ได้เริ่มปฏิบัติใช้จริง ทางกองทัพแลนคิงก็ได้เริ่มประกาศหา ผู้หญิงที่พร้อมที่จะมาทำหน้าที่เป็นหญิงบริการ ซึ่งแน่นอนว่าพวกเธอก็ย่อมได้รับสวัสดิการใกล้เคียงกับทหารที่ไปรบ เพราะความเสี่ยงนั้นก็คือ พวกเธอต้องไปอยู่ใกล้แนวหน้าให้มากพอที่ทหารจะได้ไม่ต้องใช้เวลาเดินทางไปกลับนาน แต่ก็อยู่ห่างมากพอที่จะไม่โดนลูกหลงจากการต่อสู้ ส่วนสิ่งที่เหลือที่จะได้เรียนรู้นั่นก็คือ การหลบหนีออกจากการต่อสู้และการคุ้นเคยกับเสียงปืน ซึ่งแน่นอนว่างานของพวกเธอไม่ใช่การต่อสู้ในสนามรบ จึงไม่จำเป็นต้องเรียนรู้การใช้ปืนอะไรมากมายนะ แค่ป้องกันตัวได้ก็พอ ส่วนโมเมนต์หนึ่งที่จะมีในช่วงระหว่างการที่ทหารใหม่กำลังฝึกเข้าประจำการรบนั้นก็คือ จะมีสาวๆเหล่านี้เข้าไปยืนดูทหารยิงปืนกันด้วย ซึ่งแน่นอนว่าส่วนหนึ่งก็คือทำให้พวกเธอคุ้นชินกับเสียงปืน และอีกส่วนหนึ่งก็คือให้ทหารได้ show off กับสาวๆพวกนี้ดูก็เท่านั้นแหละ และเมื่อการฝึกทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็เข้าสู่การปฏิบัติหน้าที่จริง และแน่นอนว่าสถานเริงรมย์แห่งนี้มีการใช้ถุงยางกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และหลังจากที่พวกเธอได้เริ่มปฏิบัติการสูดน้ำออกจากทหารกล้า เหล่าทหารที่อยู่แนวหน้าก็เริ่มกลับคึกคักขึ้นมาใหญ่ อัตราความกล้าของทหารแลนคิงที่อยู่แนวหน้านั้นเริ่มสูงขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่ทางแลนคิงเริ่มรันนโยบายนี้ พันธมิตรค่ายเคียงอย่างอาณาจักรเวเทอร์เองก็เริ่มเห็นดีเห็นงามด้วย และเร่งจัดหานางฟ้าปีกดำเฉกเช่นกับทหารแลนคิง ส่วนพันธมิตรที่ห่างไกลอย่างอาณาจักรคาร์ดแรกๆก็ถูกมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระและไม่จำเป็นต้องมีอะไรแบบนี้ จนกระทั่งทหารชั้นผู้น้อยที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเริ่มกดดันมากๆ ก็เลยต้องมีตาม แต่ส่วนทางอาณาจักรโรเจอร์นั้น พบเป็นกองทัพที่ใช้ศรัทธาและศาสนานำ จึงทำให้เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ผิดบาปและแน่นอนว่ามันต้องไม่มี ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นข้ออ้างที่ดีสำหรับอาณาจักรโรเจอร์ ในการทำโฆษณาชวนเชื่อประมาณว่าเรากำลังต่อสู้กับทหารที่ใช้กามและราคะเป็นตัวผลักดัน เราจะยอมให้พลเมืองของเราแปดเปื้อนกับสิ่งเหล่านี้จริงหรืออะไรประมาณนั้น แต่อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้นางฟ้าปีกดำมีผลในการต่อสู้ในสนามรบในครั้งนี้นั่นก็คือ ในบรรดาเชลยศึกที่ทหารแลคิงจับมาได้ และแน่นอนว่านโยบายของทางฝั่งแลคิงนั่นก็คือ ปฏิบัติกับเชลยศึกเช่นประชาชนคนทั่วไป เพียงแค่พวกเขาจะถูกกักบริเวณที่เพียงแค่นั้น และแน่นอนว่าเชลยศึกคนไหนที่ประพฤติตัวดีไม่กระด้างกระดื่หรือก่อปัญหาให้เกิดขึ้น ทางผู้คุมก็จะมีการเก็บแต้มและเก็บ point เพื่อแลกกับของรางวัลต่างๆนานามากมาย ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็คือการร่วมรักกับนางฟ้าปีกดำ และด้วยเหตุผลนี้เอง ในช่วงเวลาที่ฝั่งอาณาจักรโรเจอร์เริ่มตีโต้กลับมาได้ในช่วงที่รถถังไอรอนไนท์ได้ปรากฏตัวขึ้นมา มันเลยทำให้ฝั่งอาณาจักรแลนคิงจำเป็นต้องถอยร่น และแน่นอนว่าแคมป์เชลยศึกที่หนึ่ง จำเป็นต้องถูกขนย้าย แต่ทว่าปริมาณเชลยศึกนั้นมีค่อนข้างเยอะ และอาจต้องใช้เวลานานในการขนย้าย ทางผู้คุมเลยตัดสินใจว่าจะปล่อยเชลยศึกทุกคนให้กลับไปอยู่ในฝั่งของตัวเองซะ แต่ทว่าเชลยศึกส่วนใหญ่นั้นกลับไม่ยอมกลับไปอยู่ในฝั่งของตัวเอง และขอร้องให้ผู้คุมนั้นยังเก็บ point ของพวกเขาเอาไว้ และยอมแลกกับการเดินเท้าเพื่อกลับไปเป็นเชลยของทางฝั่งแลนคิงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าหลังจาก moment นี้ผ่านไปแล้ว เชลยเหล่านั้นก็มีทางเลือกอยู่สองทางนั้นก็คือ การละทิ้งความเป็นทหารและหวนคืนกลับสู่ความเป็นประชาชน ส่วนอย่างที่สองนั้นก็คือการเข้าร่วมกับอาณาจักรแลนคิงเพื่อเป็นทหารในการต่อสู้ โดยเหตุนี้เหล่านางฟ้าปีกดำจึงมีผลในการต่อสู้ในสนามรบ ถึงแม้ว่าพวกเธอจะไม่ได้จับปืนไปต่อสู้กับใคร แต่ก็ส่งผลทางอ้อมทำให้ทหารที่อยู่ในสนามรบนั้น มีกระจิตกระใจในการต่อสู้ และส่วนหนึ่งนั้นก็คือมีสาวๆนางฟ้าปีกดำหลายๆคนได้เขียนบันทึกเรื่องราวของตัวเองเอาไว้ และหนึ่งในบันทึกเรื่องราวของนางฟ้าปีกดำที่น่าสนใจที่สุดนั้นก็คือ เรื่องราวของแอนในหนังสือที่มีชื่อว่า ทุ่งดอกไม้ในสนามรบ ซึ่งในหนังสือนั้นแอนได้บันทึกชีวประวัติของตัวเอง ว่าเป็นมายังไงทำไมเธอถึงได้เป็นนางฟ้าปีกดำ และแน่นอนว่าในเหตุการณ์ที่น่าหดหู่ส่วนหนึ่งในบันทึกนั้นก็คือ เธอได้เป็นเหยื่อของการข่มขืนทั้งสองครั้งของทหารทั้งสองฝ่าย และแน่นอนว่าเธอเองก็เป็นหนึ่งในผู้ประท้วงที่อยู่หน้าค่าย และเรียกร้องให้ทางกองทัพแก้ปัญหาเรื่องนี้ และหลังจากที่ทางกองทัพได้มีนโยบายเกี่ยวกับนางฟ้าปีกดำออกมา และด้วยเหตุผลกลใดที่ไม่แน่ใจในตัวเธอนั้น ตัวเธอก็ได้สมัครเข้าเป็นนางฟ้าปีกดำและได้ร่วมปฏิบัติการสูบน้ำออกจากทหารหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งในความรู้สึกของตัวเธอนั้น ตัวเธอทำดูราวกับว่าตัวเองเป็นราชินี ที่กระหายการรีดน้ำออกจากทหารกล้าของตัวเอง และดูเหมือนว่าเธอจะสนุกกับงานนี้มาก แต่ทว่างานของเธอนั้นก็มีความเสี่ยงอันตรายนั่นก็คือ ในบางครั้งบางวันและบางเวลา ก็จะมีเสียงไซเรนเตือนเครื่องบินทิ้งระเบิดออกมา และแน่นอนว่าไม่ว่าเธอจะทำอะไรอยู่ก็ตาม ก็ต้องรีบวิ่งหลบเข้าไปในบังเกอร์ เพื่อให้รอดจากการทิ้งระเบิดในครั้งนั้น ซึ่งแน่นอนว่าในหลาย ๆ ครั้ง ตัวเธอนั้นก็ยังคงบริการแขกอยู่ แต่ก็ต้องรีบวิ่งกลับเข้าไปในบังเกอร์ แต่เนื่องด้วยอารมณ์ที่ยังค้างอยู่ ก็ต้องบริการต่อในขณะที่ตัวเองยังอยู่ในบังเกอร์นั้น และแน่นอนว่าในบังเกอร์นั้นเนี่ยก็ไม่ได้หลบกันอยู่แค่คนเดียว ซึ่งในนั้นก็อาจจะมีสาวคนอื่นเข้ามาหลบด้วย และแน่นอนว่าบางทีพวกเขาอาจจะร่วมรักกันที่จนเสียงไซเรนดับไปตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังไม่ออกมาสักที แต่ทว่าในบางครั้งการทิ้งระเบิดของฝ่ายศัตรูนั้นก็ตกเข้าไปยังใกล้ๆกับหอนางรมที่พวกเธออาศัยอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าอาคารได้รับความเสียหายแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่ทว่าข่าวคราวเรื่องการทิ้งระเบิดโดนหอนางรมของพวกเธอนั้น พอรู้เข้าไปถึงหูของทหารที่อยู่แนวหน้า ก็ดูเหมือนว่าแนวหน้านั้นจะคึกคักกันใหญ่ operation ที่อาจจะถูกกำหนดเวลาไว้ ก็อาจจะรุนเร่งเร็วขึ้น และทหารที่อยู่แนวหน้าหลายๆคนนั้นก็แสดงความเป็นห่วงถึงพวกเธอหลายๆครั้ง และแน่นอนว่าพวกเธอเองก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ก็ทำเอาวุ่นวายพอสมควรเลยแหละ และหลังจากที่สงครามเรื่องกินเวลายืดยาวไปสักระยะหนึ่ง บันทึกของแอนนั้นก็เริ่มเล่าถึงทหารที่เริ่มมีอาการเป็น พี ที เอส ดี บางคนก็เอา dog tag ของเพื่อนทหารร่วมรบมาคล้องที่แขนตลอดเวลาในขณะที่ทำภารกิจอยู่ แต่ส่วนบางคนขณะที่กำลังเริ่มเข้าด้ายเข้าเข็ม จู่ๆทหารคนนั้นก็เกิดร้องไห้ขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ จากนั้นก็ได้เป็นแค่การนอนด้วยกันโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนคนที่หนักสุดที่แอนบันทึกมานั้นก็คือ พอทันทีที่แอนเห็นเขาปุ๊บเขาก็เริ่มทำร้ายตัวเอง และพอแอนเข้าไปห้ามปั๊บเขาก็เริ่มพูดอะไรที่ฟังไม่รู้เรื่องออกมา และกล่าวถึงใครสักคนที่ตัวแอนเองก็ไม่เข้าใจ แต่เนื่องด้วยไหวพริบของแอนนั้น แอนจึงได้เล่นตามบทไปเรื่อยๆ ด้วยความหวังที่ว่าเขาจะสงบลงและผ่านค่ำคืนนี้ไปได้ และเนื่องด้วยเหตุการณ์ที่ว่ามีทหารที่เป็น พี ที เอส ดี มากขึ้น ทางกองทัพจึงจัดให้มีการสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องของการเป็น พี ที เอส ดี ของทหาร และได้นำนักจิตวิทยามาช่วยให้คำแนะนำเพื่อที่จะได้รับมือกับทหารที่เป็น พี ที เอส ดี ในช่วงนี้ และหลังจากนั้นวันเวลาก็ได้ผ่านพ้นไปจนกระทั่งสงครามสิ้นสุดลง ซึ่งแน่นอนว่าหญิงบริการหลายๆคนที่ได้ร่วมกับการในกองทัพในคราวนี้ พวกเธอก็ได้รับบำนาญและการเลี้ยงดูไปตลอดชีวิตเฉกเช่นทหารกล้าหลายคนในสนามรบ ซึ่งตัวแอนเองหลังจากที่บันทึกเรื่องราวทุกอย่างเสร็จ ก็ยังคงทำงานในสถานเริงรมย์ต่อ ถึงแม้เงินที่เธอได้จากกองทัพจะมากพอที่จะเลี้ยงดูเธอไปทั้งชีวิต แต่ทว่างานงานนี้กลับเป็นสิ่งที่เธอชอบ และเธอก็ยังคงทำมันต่อไปเรื่อยๆ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของนางฟ้าปีกดำที่ช่วยระบายความใคร่ให้กับเหล่าทหารกล้า และมีส่วนช่วยให้ดินแดนเทนาคัตแห่งนี้ กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง